เอาแล้วเพลงได้เพลงมันได้
สุดละสุดละรอบนี้สุดละ
เฮ้ย
ปล่อยเต็มแล้วอ่ะ
เท้าไฟว่ะ
เอ้ยเอ้ย
เฮึบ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 
นนท์ไอ้นนท์ต้องใส่แล้วไอ้เดินเดินไอ้นนท์ต้องใส่
อานนท์อานนท์อานนท์บอกอะไรเนี่ยไม่เป่าแล้วอานนท์ ไอ้เหี้ย
งงบางงง
ไอ้เนี่ยมึงรู้มันเพลงด้วยไอ้สัตว์
บางยืนงง
แม่งรู้จังหวะเพลงอะอะ
มันรู้จังหวะได้ไงอ่ะ อันนี้มันเด็กขับปะเนี่ย
บ้านอยู่ข้างผับไปไหน
<laughs> บ้านอยู่ข้างผับปะวะ
ไอ้แฟนไอ้กูไม่ยอมหรอกแฟน
แฟนชู
เย็ดเอาเอา
นี่ คุณนรงค์อยู่ไหน คุณนรงค์อยู่ไหนปล่อยแก้วมาเต็มจอเลย
ไอ้เกี้ยวโดนอ่ะไอ้เกี้ยวไม่กล้าเอาอ่ะ
เฮ้
เอ้ยหยุดก่อนมาก่อนมาก่อน
ก้มก้มก่อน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 
มาก่อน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 เริ่มจังหวะ
ก้มก่อนเออ
คือไอ้นนท์ไม่อยากเป่าแล้ว นนท์เลยอย่างเดียวเลยนนท์อ่ะ รู้จังหวะ
เอา
One two three go เฮ้
ขึ้นด้วย บัง ตอนนี้
ไอ้เหี้ยเขาจะวางไม่วางมึงหาแล้ววาง
บัง
เดี๋ยวกูอยู่
ตำรวจอ่ะ
ร้ายกาจดีวะไอ้เหี้ย สุดติ่ง
เอาไปเกียร์พวกรถแรก
ตอนนี้สุดติ่ง
เย้